ทุกคนรู้ไหมครับว่าเครื่องหมายตกใจที่มันอยู่ใน inbox ของแชท Facebook เนี่ยมันหมายถึงอะไร ถ้าใครไม่รู้วันนี้พี่นุกไขข้อสงสัยมาให้แล้ว อันที่จริงเครื่องหมายเนี่ยพี่นุกก็เคยเห็นมานานแล้วล่ะ จนกระทั่งมีนักเรียนพี่นุกมาถามว่าอยากจะรู้จริงว่าความหมายของมันคืออะไร พี่นุกก็เลยตัดสินใจครับทัก inbox ไปหาเจ้าหน้าที่ Facebook ครับ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะดูแล Account บัญชีโฆษณาของพี่นุกได้ความมาเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นการที่ระบบ เอ ไอ ของตัว Facebook เขาพยายามตัดสินใจว่าลูกค้าคนนี้นะน่าจะเป็นคนที่มีศักยภาพ หรือน่าจะเป็นคนที่มีความสนใจในตัวสินค้าหรือว่าบริการของเราจริงๆ ดังนั้นเลยติดเครื่องหมายตกใจ เป็นคนที่คาดว่าน่าจะเป็นผลดีกับธุรกิจของเรา หรือพูดง่ายๆเป็นคนที่น่าจะซื้อสินค้าของเรา แต่ของพี่นุกเองเข้ามาดูแล้วพบว่าเครื่องหมายนี้อาจจะยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนก็เป็นคนทั่วไปไม่ได้สนใจตัวสินค้าหรือว่าบริการออนไลน์ของเรามากมายนะ ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบที่อยากจะให้มีเครื่องหมายตัวนี้ก็ไปติ๊กออกนะ แต่การจะติ๊กออกยังไงเดี๋ยวพี่นุกพาไปดูครับ
ไปที่ inbox messenger นะครับ แล้วเลื่อนไปยังคนที่มีสัญลักษณ์ตกใจ นี่คือคนที่ Facebook มองว่าน่าสนใจ แต่ถ้าเราต้องการเอาออกให้คลิกไปทางซ้าย แล้วหลังจากนั้นกดลงไปบอกว่าอันเนี้ย not important จ้า
เป็นไงครับ ใครที่เคยใช้ inbox ใน Facebook Page แล้วเจอเครื่องหมายตกใจแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกพี่นุกหน่อยนะครับว่าคุณเคยเจอไหม